สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันและสวัสดี สวัสดีครับคุณครูเอ๋ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้น้องอาทิตย์จะพาคุณ วันนี้น้องอาทิตย์จะพาคุณครูเอ๋เพื่อนๆไปสวนถุงยางนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ไปเลยนะครับ น้องอาทิตย์ไปเก็บมะม่วงมานะครับหนึ่งสองแล้วก็ไปเก็บเพิ่มมาอีกนะครับหนึ่งสองสาม สอง สาม รวมกันเป็น หก ห้านะครับ แล้วต่อไปน้องอาทิตย์ไปเก็บมะนาวมานะครับหนึ่งสองสามแล้วก็ไปเก็บเพิ่มมาอีกนะครับหนึ่งสองสาม สาม กับสาม รวมเป็นหกนะครับ ต่อไปนะพี่ก็ไปเก็บมะขามนะครับหนึ่งสองแล้วก็ไปเก็บเพิ่มมาอีกนะครับหนึ่งสอง สอง สองรวมเป็น สี่นะครับ ครูเอ๋ถูกไหมครับครูเอ๋ น้องที่ขอกลับเข้าบ้านกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะครูเอ๋หนูจะมาบวกเลขให้ครูเอ๋ด้วยนะคะหนึ่งบวก บวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สามบวกสองสามบวกสามเป็นหก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่านก็
สวัสดีค่ะครูเอ๋ ชื่อเด็กหญิงทิตยาวรรณปูค่ะจะมาแลกเลขค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดมีเจ็ดชิ้นค่ะ หนึ่งสองสามสี่มีขวดน้ำสี่ขวดครับ เพื่อนๆ วันนี้น้องโบอิงจะมานับสิ่งของนะคะ
โบอิ้งมีลูกอมช็อกโกแลตทั้งหมดกี่อัน
หนึ่ง สอง สอง
มีลูกอมสตรอเบอรี่กี่อัน
หนึ่งสองสอง
โบอิ้งมีลูกอมทั้งหมดกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่สี่
กี่อันคะ
สี่ค่ะ
โบอิ้งมีรถกี่คัน
หนึ่ง
แม่ให้อีกหนึ่งคัน
หนึ่งสอง
รวมโบอิ้งมีรถกี่คัน
หนึ่งสองสอง
กี่คันคะ
สองค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนับไปนับกันนะคะ
ชอปเปอร์ชอปเปอร์มีตัวต่อกี่อันครับ สีแดง สีแดงมีกี่อัน
หนึ่งอันครับ
อ่าเก่งมาก สีเขียวมีกี่อันนับเลย
สองอันครับ
นับก่อน
หนึ่งสอง
กี่อันครับ
สองอันครับ
อ่าเก่งมาก แล้วสีเหลืองล่ะกี่อันนับเลย
หนึ่งสองสามสี่
กี่อันครับ
สี่อัน
ทั้งหมดมีกี่อันนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กี่อันครับ
เจ็ดอันครับ